สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ จ้า คลิปนี้กี้มารายงานพยากรณ์อากาศประจำวัน เรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ และอัปเดตแต่ละภาคกันนะคะ ว่ามีจังหวัดไหนมีโอกาสฝนตกบ้างไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่สะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีกำลังแรง โดยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้มาเช็คเรดาร์ตรวจฝนกันหน่อยเวลาตีสี่ตรวจพบกลุ่มฝนที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองในวันนี้ ได้แก่จังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก นอกนั้นเป็นพื้นที่สีขาว มีโอกาสฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางจ้า มาดูแต่ละภาคกันเลยนะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นที่ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ เน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล พังงาขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภูเก็ตลงไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสจ้า คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย